ไม้คลุมดินที่ท่านเห็นอยู่นี้คือบาหยาหรือบุษบาฮาวาย ซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีความสูงไม่มากนัก หรือเราเรียกว่าเป็นไม้คลุมดิน ที่สำคัญก็คือมีการปรับปรุงพันธุ์จนได้หลากหลายสีสันทั้งดอกขาว ดอกขาวอมม่วง ดอกขาวอมชมพู และก็รวมไปถึงสีสันของดอกที่มีสีชมพูสดในลักษณะนี้ด้วย ก็เป็นหนึ่งในการปรับปรุงและก็การคัดเลือกพันธุ์จนได้สีสันที่สวยงาม หากท่านกำลังมองหาไม้คลุมดินที่ให้ดอกสีสันสดใสในลักษณะนี้ เราไปฟังข้อมูลจาก Muuyehn Studio เกี่ยวกับบุษบาฮาวายหรือบาหยาครับ เช่นเคยครับ Muuyehn Studio ต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าบาหยาหรือบุษบาฮาวาย ในชื่อวิทยาศาสตร์ของเขานั้นก็สะท้อนถึงคุณลักษณะอย่างหนึ่งก็คือการเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากอินเดียด้วย โดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าบุษบาฮาวายก็คือ Asystasia gangetica ซึ่งชื่อสกุล Asystasia นั้นก็มีความหมายว่าไม่สอดคล้องกัน ทั้งนี้ก็เป็นเพราะตัวดอกย่อยของต้นไม้ในสกุลนี้จะมีลักษณะไม่สมมาตร ซึ่งไม่พบกันได้บ่อยนักของต้นไม้ในวงหรือ Family Acanthaceae นั่นเองนะครับสำหรับชื่อชนิดพันธุ์ gangetica นั้นก็ตั้งชื่อจากการพบเจอต้นไม้ชนิดนี้อยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำคงคา หากเมื่อพิจารณาจากถิ่นกำเนิดต้นทางของเขาว่ามีถิ่นกำเนิดในอินเดียแล้วก็มาเลเซียนั้นก็ไม่แปลกใจเลยว่าต้นไม้ต้นนี้นำมาปลูกในบ้านเราก็สามารถจะเจริญเติบโตได้ดี แต่ต้องเข้าใจลักษณะสันฐานของเขาซะก่อนก่อนที่จะนำมาปลูกนะครับ หากเมื่อพิจารณาจากความสูงของเจ้าบุษบาฮาวายหรือบาหยานั้น เราก็จะนิยามเขาว่าเป็นไม้คลุมดิน นั่นหมายความว่าเขาจะมีความสูงประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ในบางกรณีอาจจะมีช่อดอกยืดยาวไปสูงถึง ห้าสิบ เซนติเมตรก็เป็นไปได้ แต่ทั้งนี้โดยภาพรวมแล้วก็จะสูงประมาณนี้นะครับ ด้วยเหตุนี้การนำไปใช้งานก็เหมาะมากๆในการปลูกแสดงแนวเขตขอบ ด้วยเหตุนี้ในการนำมาใช้งานก็เหมาะมากๆในการปลูก ขอบริมทางเดินต่างๆ เพื่อทำให้ตัวพื้นที่ริมทางเดินนั้นดูกว้างขวางขึ้น แล้วก็รวมไปถึงการปลูกเขาในฐานะของไม้คลุมดิน เพื่อเป็นฉากหน้าให้กับไม้ต่างๆที่มีความสูงเหนือไปกว่าเขานั่นเอง สันฐานที่เราเห็นนั้นตัวลำต้นก็จะมีลักษณะอวบน้ำ เมื่อมีอายุเพิ่มมากขึ้น อาจจะกึ่งมีเนื้อไม้ขึ้นมาสักนิดหนึ่งแล้วก็จะพบกิ่งหรือลำต้นที่มีสีน้ำตาลอมเทา แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะครับ สันฐานของใบที่ชัดเจนเลยก็คือเป็นใบรูปไข่ ตัวฐานใบนั้นจะค่อนข้างป้านสักนิดหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆเรียวไปทางปลายใบเนื้อใบสีเขียวขอบใบเรียบแล้วก็เราจะเห็นเส้นใบได้อย่างชัดเจนเลยส่วนที่เราอยากเห็นก็คือตัวของดอกนั่นเองเป็นช่อดอกแบบกระจะซึ่งในหนึ่งช่อดอกนั้นก็จะมีดอกย่อยหลายๆดอกเลยดอกเหล่านี้ออกบริเวณปลายยอดแล้วก็ตามซอกใบต่างๆแล้วตัวดอกย่อยนั้นก็จะมีปลายกลีบดอกแยกออกเป็นห้าแฉกปลายกลีบนั้นจะมนมีสีชมพูอมม่วงหรือสีม่วงอมชมพูเข้มๆแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ให้ดอกตลอดทั้งปีดอกไม้เหล่านี้ดึงดูดแมลงได้พอสมควรในการที่จะเชื้อเชิญแมลงเข้ามาตอมดอมดมเพราะฉะนั้นก็เป็นการสร้างสีสันให้กับสวนทั้งในแง่ของดอกไม้ที่มีสีสันสดใสแล้วก็ชีวิตชีวาจากการเข้ามาตอมดอมดมของแมลงต่างๆนั่นเอง หากท่านสนใจที่จะปลูกในปัจจุบันก็มีการผลิตหลายๆสายพันธุ์จำหน่ายด้วยนะครับอย่างไรก็ตามถ้าหากท่านอยู่ไกลพื้นที่แหล่งจำหน่ายก็สามารถจะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์อย่าง Shopee Lazada หรือชุมชนคนรักต้นไม้ต่างๆทางด้าน Facebook ก็มีจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นผลดีด้วยเพราะว่าส่งตรงถึงหน้าบ้านเรานั่นเองลองเลือกหาดูนะครับแต่ก่อนจะนำมาปลูกนั้นลองสำรวจตรวจสอบพื้นที่ในการปลูกเลี้ยงของเราเสียก่อนนะครับว่ามีพื้นที่ที่รับแสงแดดเต็มวันหรือไม่แบบนี้ชื่นชอบเลยหรือถ้าจะย่อหย่อนลงมาได้รับแดดประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวันหรือรวมไปถึงการปลูกในพื้นที่ร่มไม้ใบบังซึ่งมีแสงสว่างส่องรอดมาบางช่วงระยะเวลาอย่างเพียงพอแบบนี้ก็จะสนับสนุนให้เจ้าบุษบาฮาวายหรือบาหยาเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ให้ดอกให้ผลอย่างที่มือเย็นถ่ายทำในพื้นที่นี้มาฝากทุกท่านนั่นเองนะครับโดยการปลูกนั้นก็สามารถจะปลูกได้ทั้งในพื้นที่ดินโดยตรงแล้วก็รวมไปถึงการปลูกเป็นไม้กระถางการปรุงวัสดุปลูกก็ขอให้ร่วนระบายน้ำดีมีอินทรีย์วัตถุสูงๆด้วยเหตุนี้ในการปรุงวัสดุปลูกเราก็สามารถจะใช้ดินเดิมหนึ่งส่วนแล้วก็ปรุงกับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสักหนึ่งส่วนก็เพียงพอแล้วนะครับหรือถ้าท่านจะเติมวัสดุชิ้นใหญ่อย่างเช่นกาบมะพร้าวสับเปลือกสวยสงแห้งหรือแม้กระทั่งตัวแกลบดิบหมักอีกสักหนึ่งส่วนลงไปด้วยก็ได้เพื่อทำให้ดินนั้นโปร่งโล่งขึ้นถ่ายเทอากาศได้ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามการปลูกลงในแปลงนั้นหากพื้นที่ของท่านโดยส่วนใหญ่แล้วค่อนข้างลุ่มต่ำสักนิดหนึ่งเมื่ออยากแนะนำว่าให้พูนเนินดินบริเวณปลูกเจ้าบุษบาฮาวายหรือบาหยาสูงกว่าบริเวณอื่นๆโดยรอบนั้นประมาณสักสามสิบเซนติเมตรแล้วค่อยปลูกต้นบุษบาฮาวายลงไปทั้งนี้เพื่อเป็นการการันตีว่าในช่วงฤดูฝนที่มีปริมาณน้ำท่วมขังได้ในพื้นที่ของเรานั้นจะไม่ถูกน้ำท่วมขังชื้นแฉะทำให้เจ้าบุษบาฮาวายของเรานั้นล้มหายตายไปได้ง่ายๆนะครับเมื่อเราปลูกลงไปแล้วการดูแลรักษาการให้น้ำให้ท่าเป็นประจำเป็นเรื่องที่ควรจะทำเลยขออย่างน้อยรดน้ำเขาวันละหนึ่งครั้งเพื่อให้เพียงพอต่อการสนับสนุนการเจริญเติบโตเพราะว่าน้ำเป็นปัจจัยที่ใช้ในการดำรงชีวิตของต้นไม้ของเรานะครับแล้วก็ใช้ในกระบวนการต่างๆรดน้ำอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง
Okay.
และถ้าช่วงในฤดูแล้งที่มีอากาศร้อนแห้งแล้งมากๆแล้วต้นไม้ของเราก็ปลูกในพื้นที่ แดดกลางแจ้งด้วยก็ควรจะรดน้ำเติมเข้าไปเป็นสองครั้งต่อวันเพราะว่าชดเชยน้ำที่สูญเสียไปจากการขายน้ำนั่นเองทำให้มีน้ำเพียงพอต่อการเจริญเติบโตและกระบวนการต่างๆของเจ้าบุษบาฮาวายนะครับสำหรับเรื่องของการให้ปุ๋ยบุษบาฮาวายเป็นต้นไม้ที่ออกดอกง่ายอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ปุ๋ยเพื่อกระตุ้นให้เกิดการออกดอกแต่อย่างใด เราเพียงอาศัยการให้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมซึ่งเป็นธาตุอาหารหลัก ซึ่งมักจะขาดไปบ่อยๆเราก็เติมปุ๋ยคอกเพียงอย่างเดียวก็ได้นะครับโรยลงไปทุกสิบห้าวันเลยทุกๆสามสิบวันแบบนี้ก็เพียงพอแล้ว ซึ่งจะมีผลดีด้วยทำให้โครงสร้างของดินดีแล้วก็ทำให้มีธาตุอาหารอย่างไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าบุษบาฮาวายนั่นเองอย่างไรก็ตามถ้าหากท่านจะใช้ปุ๋ยเคมีช่วยก็แนะนำให้ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับอย่างเช่นสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าแบบนี้เป็นต้นก็สามารถจะสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าบุษบาฮาวายได้ดีเลยต่อมาเป็นเรื่องของการตัดแต่งกิ่งจากภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้เจ้าแปลงบุษบาฮาวายแปลงนี้เพิ่งเริ่มปลูกในระยะเวลาที่ไม่นานนักประมาณสัก สองถึงสาม เดือนเองก็ยังมีการแตกพุ่มไปยังไม่ชนกันดีนักแต่ถ้าเราปลูกไปเป็นระยะเวลานานเราจะรู้เลยนะครับว่าเจ้าบุษบาฮาวายนั้นเป็นต้นไม้ที่แตกพุ่มได้ดีมากๆแล้วก็จะมีแนวโน้มที่ทรงพุ่มนั้นจะสานกันแน่นเลยแนะนำให้เราช่วยเขาโดยการเล็มออกบ้างเอาไปปักชำเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปแบบนี้จะทำให้ทรงพุ่มโดยรอบบริเวณนั้นดูโปร่งโล่งขึ้นแล้วก็ไม่เป็นที่สะสมของโรคและแมลงนั่นเองตลอดจนในการตัดควบคุมความสูงไว้เมื่อยังแนะนำว่าอย่าใช้กรรไกรแบบยาวในการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มให้เสมอกันนะครับแนะนำให้ใช้กรรไกรเล็กๆในการเล็มยอดที่สูงขึ้นและก็รวมไปถึงช่อดอกที่ออกไปแล้วก็จะทำให้มีการแตกยอดใหม่ๆแล้วก็สร้างดอกได้ดีขึ้นเพราะว่าเจ้าดอกของบุษบาฮาวายแตกออกมาจากบริเวณปลายยอดแล้วก็ตามซอกใบต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเจ้าบุษบาฮาวายก็เป็นต้นไม้ที่เรียกร้องการเข้าทำลายของแมลงพอสมควรทั้งนี้เพราะว่าตัวใบของเขา เราสามารถจะนำมารับประทานได้นะครับจัดเป็น Edible leaf หรือใบที่นำมารับประทานได้ก็มีหลายท่านนำมาใช้ประกอบอาหารและก็รวมไปถึงกินสดด้วย และก็เป็นที่โปรดปรานของน้องหนอนน้องแมลงต่างๆที่เป็นแมลงปากกัดด้วยเช่นเดียวกันก็แนะนำว่าถ้าเจอแมลงปากกัดเช่นตั๊กแตนต่างๆเหล่านี้นะครับก็แนะนำให้ใช้เมทาซานในการผสมน้ำฉีดพ่นลงไปในช่วงระยะเวลาเย็นๆแต่ถ้าเจอหนอนแนะนำให้ใช้ไลนิ่งนะครับผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆเช่นเดียวกันนอกจากนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะถูกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งซึ่งเป็นแมลงปากดูด เข้าทำลายด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าเจอแล้วก็มีการระบาดแล้วแนะนำให้ใช้บูรินในการผสมน้ำฉีดพ่นเอาให้ทั่วทรงพุ่มเลยนะครับทั้งเมทาซานทั้งไลนิ่งแล้วก็บูรินเป็นชีวภัณฑ์ของแอปพลายเคมนะครับ ไม่สร้างผลกระทบกับระบบนิเวศของเราโดยทิ้งสารเคมีให้เป็นอันตรายกับระบบนิเวศของเราซึ่งจะเป็นอันตรายต่อทั้งตัวเราและก็ลูกของเราด้วยนั่นเองนะครับ ใช้ได้อย่างเป็นประจำแล้วก็มีติดบ้านไว้เป็นดีที่สุดนะครับ
Okay.
เมื่อประมวลภาพรวมของการเลี้ยงดูเจ้าบุษบาฮาวายหรือบาหยานั้นเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งเลยที่จัดว่าเลี้ยงง่ายมากๆเลยนะครับอย่างไรก็ตามจะต้องปลูกเขาไว้ในพื้นที่ที่รับแสงแดดแรงแล้วก็ ย่อหย่อนลงมาสักนิดหนึ่งเป็นแสงแดดสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวันซึ่งอาจจะปลูกภายใต้ร่มไม้ใบบังก็ได้ขอให้มีคุณภาพแสงที่ดีอย่างเพียงพอต้นไม้ต้นนี้จะไม่อ่อนแอล้มหายตายไปได้ง่ายๆแต่ถ้าหากท่านปลูกอยู่แล้วมีอาการอ่อนแอใบอ่อนย้วยกิ่งโน้มลงมากๆแบบนี้แสดงว่าอยู่ในพื้นที่ร่มเกินไปลองสางกิ่งต้นไม้ที่อยู่เหนือเขาขึ้นไปหรือรวมไปถึงถ้าปลูกเป็นกระถางก็ย้ายไปให้ได้รับแดดเพิ่มมากขึ้นแต่ค่อยๆย้ายไปวางในพื้นที่ที่รับแดดแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับการใช้งานก็เหมาะมากๆถ้าหากท่านมีพื้นที่ริมทางเดินที่ต้องการปลูกไม้ไม่สูงเพิ่มมากนักเพื่อที่จะแสดงแนวเขตของทางเดินแล้วก็ทำให้ทางเดินนั้นดูกว้างขึ้นรวมไปถึงต้องการไม้ฉากหน้าที่มีสีสันสดใสให้กับต้นไม้อื่นๆที่เราปลูกอยู่ด้านหลังแบบนี้เจ้าบุษบาฮาวายหรือบายาก็เหมาะอย่างยิ่งเลยครับเชิญชวนให้ทุกท่านได้หามาปลูกกันหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นมือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆของ Apply Chem ประเทศไทยนะครับซึ่งสามารถจัดการโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีให้เราต้องเป็นกังวลกับการเป็นอันตรายกับระบบนิเวศต่อตัวเราต่อลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับหากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้แล้วก็สามารถจะแอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรงส่งเร็วด้วยนะครับถ้าหากท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้มาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับและถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรที่รักและชื่นชอบต้นไม้ด้วยกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับและตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ Apply Chem ประเทศไทยและก็บายาหรือบุษบาฮาวายลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ